นี่ทุกคนอยากจะตั้งโต๊ะแถลงอีกครั้งนะคะบอกเลยกรงนี้นะคะว่า
มาแล้ว
ฉัน ไม่ได้รับจ้างเป็นมิสเตอร์พีแต่อย่างใดเพราะว่าถ้าเป็นมิสเตอร์พีนะคะก็คงจะถอดหัวออกมาให้ทุกคนได้เห็นได้รับรู้แล้วค่ะว่าดิฉันเองที่อยู่ข้างในนะคะเพราะว่าเป็นคนไม่เป็นคนไม่ปิดทองหลังพระนะทุกคนเป็นคนอยากได้หน้าอยู่เหมือนกันถ้าแบบ
เหมือนหนูเลยพี่เป้
ไปทำงานอะไรก็เออก็ก็ต้องได้หน้าสักหน่อยเราจะไปเป็นแบบเป็นมิสเตอร์พีอยู่ในมาสคอตแล้วแบบ ไม่เปิดหน้าออกมาไม่ให้คนรู้ไม่ได้เลยถ้าไปทำงานไปรับงานต้องให้ทุกคนรู้
ตลกจัง
ว่าฉันอยู่ในนั้นนี้แล้วก็บอกตรงนี้จริงๆเลยนะคะว่า
หนูก็ไม่ปิดทองหลังพระ
ไม่เคยเป็นแอดมิน
ปวดตูดเลยตั้งไหนนึงขอเปลี่ยนองศาหน่อยมันปวดก้น
ไม่เคยเป็นสตาฟ ไม่เคยเป็นทีมงาน
ไม่เคยเป็นอะไรนั้นแหละเพราะว่าถ้าจะเป็นจริงๆต้องได้ตังค์เพิ่ม
ใดๆทั้งสิ้น ทุกคนเข้าใจปะคือไม่รู้ว่าทำไม
หนูเคยบอกแล้วให้จ้างหนูปูภาษาได้แบบงานง่ายๆภาษาที่ปูง่ายๆต้องจ้างอ่ะให้ทำฟรีไม่ทำ
แบบการ ที่เป้ได้โปรดิวคอนเสิร์ต
แต่เขาก็ไม่ยอมจ้างไม่รู้ทำไมหนูอุตส่าห์คิด
หนึ่งครั้งถึงทำให้ทุกคนคิดว่า
เลท แค่งานละไม่กี่ร้อยเอง
เป้จะมีส่วนร่วมในการทำงานเบื้องหลังของ Official หลายๆอย่าง งงมากๆคือ แบบว่า มันมีคนที่คิดจริงๆอ่ะทุกคนเข้าใจปะ
คือบางที คิดจริงอ่ะเหมือนแซวขำๆแต่บางคนคิดจริงอ่ะ
มีคนที่แบบคิดจริงจังอ่ะว่าแบบ
โอ้ปวดก้นอะ
เป้เป็นเป้เป็นทีมงานเป็นสตาฟจริงๆอ่ะคือเฮ้ยคือทุกคนเข้าใจป่ะว่าฉันเป็นแบบคือฉันมาสมัคร
ขี้เกียจ
บี เอ็น เค ก็คือฉันอยากเป็น
เอาอันนี้มาลองหัวสูงๆไปได้ไหม
บี เอ็นเค อ่ะฉันอยากเป็น member แบบเป็นไอดอล แบบร้องเต้นอยู่บนเวทีฉันไม่ได้มาสมัครเป็นทีมงานทุกคนเข้าใจไหม เป็น member เหนื่อยพอแล้วค่ะมีเป็นเป็นรองกัปตันอีกเหนื่อยพอแล้วทุกคนคือ ไม่ต้องให้ฉันไปทำเบื้องหลังคือ ทุกคน แบบเป็น member เหนื่อยไม่พอหรอ
ถูกจังใช่ไงคิดถูกกลัวเขาไม่จ้าง
แบบ ไม่แบบฉันอยากเหนื่อยกว่านี้แบบฉันขยันมากเลยแบบขอรับ
สุดท้ายเขาก็ไม่จ้างอยู่ดี
job เป็นแอดมินเพิ่มไม่ได้ป่ะทุกคน
นี่เราจำทำผมได้นะถักเปียอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆได้
เพจ โพสต์รูป ใน ไอ จี นี่ไม่ได้โพสต์มาหลายวันแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่มีรูป เนี่ย ได้ยังไงอ่ะฮะพี่เป้ตารางจับมือนี่ยังไงแล้วคิดได้ยังไงว่าฉันเป็นคนจัดตารางจับมือจริงๆแล้วทุกคน
เออใครจะไปว่างจัดก่อน
ทุกคนไม่คิดเหรอว่าคนที่ไม่ชอบให้ให้จิ้นให้ชิปอย่างฉันอ่ะ จะจับตารางแบบนั้นทุกคนเข้าใจปะ แล้วนี่เรื่องนี้อีกเหมือนกันนะคะว่า
ทำไมตารางจับมันมี ไอ้ปุ๊บเหรอ
ช่วงนี้นะคะมันเริ่มจะกลับมาเยอะอีกแล้วคือทุกคนแบบขอร้องจริงๆนะคะว่า
เพราะว่า
ทุกคนแบบจิ้นทุกคนชิปได้เอาเลยตามสบายแต่ว่าไม่เอาลงแท็กหลักได้ไหมเอ่ย คือทุกคนรู้ใช่ไหมว่า PupeBNK สี่สิบแปด เนี่ยจะชอบส่องทวิตเตอร์ในแฮชแท็ก PupeBNK สี่สิบแปด ส่องอยู่ตลอดเลยแล้วก็
ส่องตลอดด้วย
แล้วก็ไม่ชอบมากๆที่จะให้แบบว่าจิ้นหรือชิปแบบเอ้ยแบบฉันเป็นแฟนกับเพื่อนฉันในวงที่แบบมา
ในวงที่ฉันก็ชอบผู้ชายเหมือนกันแต่ก็บ้าผู้ชายมาก เอ้ยเราไม่พาดพิงใครหมายถึงตัวเอง
ลงแท็กหลักให้ฉันได้รับรู้แบบทำไม
ให้เดี๋ยวจะหาว่า เอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่า
ทำไม
อืม
ให้ฉันรู้ทำไม
อีโฆษณาเกมนี้
แบบ ฉัน
จริงๆแอบเล่นนะฉันเป็นข้าคือท่านอ๋องกับ อะไรนะฮ่องเต้อะสนุกนะเว้ย แต่ว่าจะลองอะไรฟินิกฟินิกขนาด
ไม่ได้มีความต้องการที่จะเป็นแฟนกับเพื่อนในวงทุกคนเข้าใจปะ แบบอ่ะ
แบบว่า อะไรคุณชอบคุณไข่แบบว่าคุณไข่เป็นเป็น ไข่ปุ๊กอะถูกแล้วเพราะคุณไข่อะแมนนะอะไรนะประมาณนั้นตลกมากเลย
ไม่ได้เลยทุกคน แบบคอจริงๆเรื่องชิปนี้
คุณไข่เขาก็น่ารักของเขานะถ้าแบบ
คอเถอะค่ะคุณพี่
พูดแบบนั้นอะเออยังน่ารักแต่ถ้าแบบว่า
วายอันนี้จริงจังนะคะแต่แค่
อะไรอะ ยิบจริงจังมันน่ากลัวจริงนะแบบเฮ้ยคุณหลุด ออกมาจากโลกแห่งความฝันของคุณได้แล้วบางทีแบบ นี่คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณถลำลึกจนแยกไม่ออกแล้วว่าไหนคือโลกมโนของคุณกับอันไหนคือโลกของความเป็นจริงที่ member ในวงไม่มีทางเป็นแฟนหรือว่าไม่มีทางแต่งงานกันเด็ดขาด งง
พูดให้มันดูเหมือนตลกที่แบบดูไม่ได้จริงจังมากเพราะพยายามทำให้แบบดูไม่ได้โกรธไม่ได้หัวร้อนอะไรเลยแต่จริงๆคือตอนนี้จริงจังอยู่นะทุกคนก็ขอความกรุณานะคะ
เกมมันหนุกนะ
ว่า
ไม่เคยเติมเกมอ่ะอย่าหวังว่าเกมจะได้เงินจากหนู
ไม่ชิปลงแท็กหลักได้ไหมเอ่ย บางทีแบบ
ถ้ายังไม่รวย
ไม่ได้มีฉันอยู่ในเหตุการณ์
ถ้ารวยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้อยู่ในรูป ไม่เลยเลย แต่ โยง แต่โยงฉันเข้าไปเอง
เสื้อคนนั้นเสื้อคนโอ้ยแหม
ว่าฉันแบบ นู่นนั่นนี่อะไรทุกคนเข้าใจปะ
บางทีก็บางทีแหละแฟนคลับส่งมาทั้งนั้นแหละเสื้อที่มันเหมือนกันนะคะ
เออ เออนั่นแหละแบบ
บางทีมันเหนื่อยอ่ะ
นิดนึงแหละมันมันเป็นมันเป็น
คือเหมือนแบบมันมันเหนื่อยอ่ะแบบเฮ้ยอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอชิปอีกแล้วเหรอมันจะอะไรกันอะไรที่ไม่เกี่ยวมันต้องชิปขนาดนั้นเลยเหรอวะเงี้ย อืม ขอร้องไปพัก บางทีชิปไม่ใช่ด้วยนะดูดูผิด ดูผิดนะแต่แต่คิดว่าถูก
ที่ฉันเองที่แบบว่าฉันไม่ชอบให้คนมาจิ้นใช่ไหมล่ะแต่ แต่ว่าฉันแบบแต่ว่าเป้อะไม่ได้แบบจะจำกัดจำ
คิดว่าศิลปินแบบต่างประเทศเขาคงไม่รับรู้อะไรแบบนี้เหมือนกันนะ อืม
กัดกำจัดจำกัดจำกัดแหละจะจำกัดสิทธิในการแบบชิปในการจิ้นในการแบบว่า
จำกัด เนี่ยเราถือว่าเรามีความอดทนอยู่นะ
อะไรของทุกคนนะคะเชิญตามสบายแต่ว่าที่แอคคุณพี่เลยหรือว่าคุยกับเพื่อนได้เชิญ
ใช่เอาเลยตามสบายพื้นที่ส่วนตัว
ตามสบายแต่ว่าไม่ลงแท็กหลักได้หรือเปล่าเอ่ย <laughs> แต่ก็ทุกคน
เห็นแบบชอบแบบเฮ้ยอย่าแท็กนะเราจิ้นกันเบาๆก็พอแท็กเจนนิสแท็กปันอ้าว เบาๆอะไรเนี่ย เออ
ไม่ต้องไปด่ากันเพราะว่า
งง
ทางนี้เคลียร์แล้วนะคะ
พี่เนยก็ไม่ได้ชิปแต่ทุกคนไปโยนให้พี่เนยชิปพี่เนยบอก
ไม่ต้องไปด่ากันหลังไมค์อีกหรือไม่ต้องไปแบบไปโทษกันว่าแบบเนี่ยเพราะว่าเธอเอาฟังลงแท็กหลักน้องเยอะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบทำให้น้องโกรธเลย
ใครจะไปชิปกันเพื่อนกันบ้าผู้ชายไปอยู่ผู้ชายกันอยู่ข้างหลังมันจะอะไร มันจะไปชิปเยอะแล้วอุ้ยที่เราแอบแอบกรีดกันแต่เอ้าแท็กหลักเอ้า ต้องการอะไรนี่
เลยวันนี้ไม่ค่ะ
มันไม่ได้แบบว่ามีพี่เนยกับปันเนี่ยที่เคยมือลั่นแบบมือลั่นตอนไหนยังไม่รู้ตัวเลยก็ก็คือ อุ้ยชิปชิปอย่างเงี้ย งง
ไม่ไม่ต้องโทษกัน ไม่ต้องไปหาว่าใครคือคนที่แท็กลงแท็กหลักมากที่สุด ไม่ต้อง
เห็นหมดอะ ใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้อง <laughs> คือ อืมนั่นแหละทุกคน <laughs> มีอีกหรือเปล่านะขอคิดก่อนค่ะ
ชอบพี่เป้มีอีกหรือเปล่านะแล้วแบบ
อืม ไม่แล้วแหละเนาะ เปิดแท็กใหม่หลบๆบอสเออนั่นแหละเปิดแท็กใหม่ไปแท็กชื่ออะไรคือจริงๆก็รู้หมดแหละว่ามันมีแท็กอะไรบ้างแต่ว่าขอแค่แท็กแท็กเดียวเลยทุกคน
ใช่เดี๋ยวระวังนะคะโมเมนต์จะแห้งเหือดไปเลยเพราะว่าตั้งใจไม่ให้มี ชีพกับแดวมีสองพี่น้องเพลงหายไปแล้ว
เปปังห้ามแฟนคลับ มันคือปางห้ามชิปค่ะ <laughs> รู้ว่าพยายามอธิบายให้คนที่มันดื้อๆเข้าใจใช่จริงๆแฟนคลับเราเนี่ยก็ดื้อกันหลายคนอยู่เหมือนกัน
ไม่ต่างจาก member นะแล้วบางคนก็ชอบมีอะไรแปลกๆอะคิดอะไรแปลกๆแบบ
เหมือนใครอ่ะ เหมือนฉั
พอก่อนค่ะคุณพี่พักก่อนเนาะ อย่างคุณพี่คิดอะไรแต่ละอันออกมาเนี่ยคุณพี่โดนถล่มเองแล้วนะ
นเอง
พี่บอกว่าแต่ละอย่างอยากเดินไป <laughs> เป็นแฟนคลับแล้วเนี่ยหนู เป็นคนยังไงเนี่ยหนูอะ
เออ น่าเศร้าจริงๆนะคะ
แบบคิดมาได้ยังไงเนี่ย
อ่านแท็กแล้วอ่าน ดี เอ็ม บ้างไหมครับ
เป็นแฟนคลับด้วยนะฉันจะฉา ฉันจะฉาแก
อันนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนเลยนะคะว่าเป้เป็นคนไม่ไม่ได้เปิดอ่าน ดี เอ็ม
ดี เอ็ม มันจริงๆเขาไม่ให้อ่านด้วยซ้ำก็เลยไม่เคยอ่านตั้งแต่เดบิวต์มาเลย อืม ไม่เคยอ่าน ดี เอ็ม เลย มีแต่นานๆแบบปีสองปีเข้าทีแล้วเข้าไปลบอะ ที่มันไม่มีอะไรที่มันแบบเออมันไม่มีอะไรเลย
จริงๆเพราะรู้สึกว่า
ไม่อ่านไม่อ่าน ดี เอ็ม
คือใน ดีเอ็มอ่ะ
ได้ส่งมาแล้วนะคะ
ก็ก็จะมีเรื่องราวของแต่ละคนที่ อยากเล่าอยากอัปเดตให้ฟังให้ให้รับรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็
บางงานจับมือเนาะ
คือไม่ไม่ได้แบบกดเข้าไปอ่
เพราะมันมันขึ้นตลอดเวลาใคร mention story มันก็จะขึ้นเห็นไหม
านเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่
ฉะนั้นมันจะ run ตลอดเวลาเก้าเก้าเก้าบวกตลอด
เคยเคยมีเปิดผ่านๆบ้างค่ะแต่ว่า
ใช่ไม่ได้แบบ
ถ้าทุกคนอยากบอกอยากเล่าอะไร
อืม
เชิญเลยค่ะ Twitter Hashtag PupeBNK สี่สิบแปด นะคะ เพราะว่าใน ดี เอ็ม รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่แบบ
ต้อง ต้อง ใช่ ดี เอ็ม มันมันมันดูส่วนตัวไปถ้าเกิดว่าจะมาแนะนำหรืออะไรก็อ่ะติดแท็ก ได้ติดแท็กง่ายกว่า ติดแท็กหรือว่าจะคอมเมนต์ในสักโพสต์หนึ่งก็ได้
ว่าใครจะสามารถพิมพ์อะไรก็ได้ทุกคนเข้าใจปะคือมันไม่ได้เป็นสาธารณะ
อืม
แบบ มันก็มีทั้งมีทั้งข้อความที่ดีค่ะมีให้กำลังใจมีเล่าเรื่องราวแบบวันนู้นเป็นไปนั่นไปนี่มาหรือแบบอยากได้กำลังใจหรือแบบบอสเป็นกำลังใจให้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่พี่เป้พูดดี เราจะบอกอะไรก็ติดแท็ก
ก็มีทั้งเรื่องราวที่ดีๆแต่ว่า
ใน สักที่หนึ่งอ่ะได้หมดเลยค่ะ
ไม่ดีมันก็มีเหมือนกันซึ่ง รู้สึกว่า
ถ้ามันดีมันจะเป็นคน
มันเป็นมันเป็นที่ที่แบบว่า
ก็จะแชร์เยอะเดี๋ยวก็จะเห็นเองค่ะ
คนสามารถพิมพ์อะไรที่มันไม่ดีมา ก็ได้แล้วแบบมันไม่มีใครเห็นนอกจากคนอ่านทุกคนเข้าใจปะ
โชคดีที่ไม่มีคนมาโชว์ของลับนะ
แบบมันไม่
นี่ถ้า ถ้ามีคนมาโชว์ของลับคงด่ากลับให้แบบเป็นปมด้อย
ไม่มีคนแบบรับรู้ด้วยกับเราอ่ะ
เหมือนเมื่อก่อนจะ นานมากแล้วต้อง
ก็เลยนะคะถ้าใครอยากบอกเล่าเรื่องราวอะไรหรือว่าอยากขอกำลังใจอยากให้กำลังใจอะไรนะคะก็
เอาให้ขำไม่ออกเลยหลอกหลอกหลอก
เชิญที่ แฮชแท็ก PupeBNK โฟร์ตี้เอท ได้ค่ะเพราะว่าเข้าไปส่องทุกวันเลยค่ะหลังหลังอาหารสามเวลา ไม่ต้องไปสามสามเวลาหลังอาหารสินะ อืม
หลังค่ะหาจำไม่ได้
ดีแล้วที่ปิดคือมัน มันก็ไม่ได้ปิดหรอกคือมันปิด ดี เอ็ม ไม่ได้ทุกคน ไอ จี สาธารณะแต่ว่า
ใช่ ดี เอ็มมันปิด
เราเองที่
มันก็คือยังอยู่ใน
ไม่ได้ตัดสินใจที่จะไม่เปิดนะคะก็
request นี้ อืม
ทุกคนมีอะไรอยากเล่าก็มาเล่าในแท็ก
ใช่ก็ไม่เคยเปิด
หลัก ใน แฮชแท็ก บี เอ็น เค World ใน แฮชแท็กปูเป้
โอ้โหเพลงนี้อีกแล้ว
บี เอ็นเค โฟร์ตี้เอทแทนเนาะ ไม่ต้องอายค่ะถ้ามันเป็นเรื่องดีๆทุกคนไม่มีอะไรที่จะต้องอายเลย
ถูกพูดอีกก็ถูกอีก
แต่เวลาด่าไม่ต้องมาด่าลงแท็กหลักค่ะไม่อยากรู้
เออพูดดี ชอบ
สี่ทุ่มครึ่งแล้วค่ะสี่ทุ่มครึ่งแล้วเหรออุ้ยนี่ฉันพูดนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วเหรอโอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
แต่รู้สึกเหมือนยังไม่หมดเรื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะ
ไปดีกว่า